สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้ก็มาพบกับหนุ่มบ้านนาหาเรื่องกันอีกแล้วครับสำหรับวันนี้ก็จะมารายงานราคายางพาราประจำวันนี้อันดับแรกมาดูที่ราคาน้ำยางสด ดี อาร์ ซี ไม่ต่ำกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ วันนี้ราคาที่ หกสิบสามบาทยี่สิบสตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับวันนี้ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยที่ ยี่สิบ สตางค์จากเมื่อวานครับ ยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ ราคากลางก็จะอยู่ที่ หกสิบหกบาทเก้าสิบสี่สตางค์นะครับวันนี้ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยที่ ห้า สตางค์นั่นเองครับยางแผ่นรมควันชั้นสามไม่อัดก้อนราคากลางก็จะอยู่ที่ เจ็ดสิบบาทสี่สิบเก้าสตางค์นะครับวันนี้ปรับตัวลดลงไปที่ เก้าสิบเจ็ด สตางค์จากเมื่อวานนั่นเองครับยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถึงจะได้ในราคานี้ก็คือ ห้าสิบบาทห้าสิบสตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับราคาวันนี้ยังคงตัวเหมือนเมื่อวานครับยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สดราคาก็จะอยู่ที่ ยี่สิบห้าบาทยี่สิบห้าสตางค์ครับราคายังคงตัวครับยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พักชั่วโมงราคาก็จะอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดบาทเจ็ดสิบเจ็ดสตางค์ต่อกิโลกรัมครับ ก็คือราคายังคงตัวนะครับยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค้างคืนราคาก็จะอยู่ที่ สามสิบบาทสามสตางค์นะ วันนี้ราคายังคงตัวครับยางเครปยางก้อนถ้วยชั้นต่ำราคาก็จะอยู่ที่ สามสิบสองบาทยี่สิบห้าสตางค์ครับราคายังคงตัวเหมือนยางก้อนถ้วยชนิดอื่นๆนะครับผมและสุดท้ายนี้ผมก็จะพาพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราไปรับชมการซื้อขายราคายางพาราของต่างประเทศพร้อมๆกันเลยนะครับว่าจะมีราคาซื้อขายกันอย่างไรนั่นเองครับ